สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง WhoWhereWorld เรื่องน่ารู้ที่ทุกท่านอยากรู้ ก่อนอื่นขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ michelin guide เป็นหนังสือคู่มือที่บรรจุเนื้อหาเกี่ยวกับข้อมูลการเดินทาง แผนที่ สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่พักแรม รวมถึงร้านอาหารอันเลื่องชื่อของสถานที่ในประเทศต่างๆ โดยบริษัท michelin บริษัทยางรถยนต์รายใหญ่ของโลกสัญชาติฝรั่งเศส ที่ก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช 1888 จุดประสงค์ของการทำหนังสือ michelin guide คือ การกระตุ้นให้ผู้คนออกมาใช้การเดินทางโดยรถยนต์มากขึ้น เพื่อเพิ่มยอดจำหน่ายยางรถยนต์แรกเริ่ม michelin guide เป็นหนังสือแจกฟรีมานานถึง 20 ปี แต่ต่อมาจึงเริ่มจัดจำหน่ายในราคา 7 ฟรังก์ในปีคริสตศักราช 1920 และได้มีการใส่รายชื่อโรงแรมและร้านอาหาร โดยแบ่งตามประเภทให้เป็นหมวดหมู่เป็นครั้งแรกด้วย ในคริสตศตวรรษที่ 20 michelin guide ได้กลับกลายเป็นหนังสือขายดี ปัจจุบัน michelin จัดอันดับร้านอาหารและโรงแรมกว่า 40,000 แห่งใน 24 ประเทศ ได้มีการมอบรางวัลต่างๆให้ เรียกว่าดาว michelin โดยการมอบดาวหรือรางวัลให้แก่ร้านอาหารต่างๆ ในปีคริสตศักราช 1926 โดยมีการแบ่งขั้นของดาว ตั้งแต่ 1 ดาวจนถึง 3 ดาว โดยร้านอาหารที่ได้รับดาวนี้จะผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการหลายคนในหลากหลายอาชีพ เพื่อให้ได้รับมุมมองอย่างหลากหลาย ให้ได้มากที่สุด บางครั้งคณะกรรมการจะเข้าไปรับประทานอาหารโดยที่ไม่แจ้งให้กับทางร้านทราบล่วงหน้า และอาจต้องใช้เวลาในการชิมมากกว่า 1 ปี เพื่อให้ได้รับรู้มาตรฐานของร้านนั้นๆ อย่างแท้จริง ผู้ตรวจสอบ michelin guide จะเป็นพนักงานของ michelin เอง เป็นพนักงานอิสระไม่มีการแทรกแซงจากหน่วยงานไหน ไม่เปิดเผยตัวตน จ่ายค่าอาหารและบริการต่างๆ เต็มจำนวนเท่าคนอื่น คนเหล่านี้เป็นบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญ น่าเชื่อถือ และหลงไหลในอาหาร การชิมของบรรดานักชิมของ michelin guide ค่อนข้างจะละเอียดละออ นอกจากนี้จดหมายจากลูกค้าที่เขียนถึง michelin guide ก็จะถูกนำมาเป็นส่วนประกอบในการพิจารณาด้วย การให้ดาวของ michelin guide จะมีการสำรวจและเปลี่ยนแปลงให้ทันสมัยทุกปี และมีสิทธิ์เรียกคืนหากไม่สามารถรักษามาตรฐานเอาไว้ได้ทำให้เชฟบางคนประกาศไม่รับ michelin star เพราะไม่อยากเครียดกับกฎเกณฑ์ต่างๆ และเสียความน่าเชื่อถือเมื่อถูกเรียกดาวคืน เพราะการโดนเรียกดาวคืนอาจส่งผลทำให้ถึงขั้นต้องปิดร้านไปเลยทีเดียว ฉะนั้นแต่ละร้านต้องทำงานหนักเพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อใดก็ตามที่เหล่าสายสืบของ michelin star มาถึงร้าน ทุกอย่างจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่พร้อมรับมือกับวันหนักๆ โดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อน เชฟ michelin star ทุกวันนี้ไม่แตกต่างจากคนดัง หลายคนต้องเดินทางไปทั่วโลกเพื่อปรุงอาหารตามเทศกาลและวาระความท้าทายของเชฟ michelin จึงไม่ได้อยู่แค่การทำให้ร้านของตัวเองได้คุณภาพอยู่เสมอ แต่รวมถึงการสร้างสรรค์เมนูใหม่อยู่เสมอด้วย รางวัล michelin นั้น ให้กับร้านอาหารจะต้องระบุสาขาด้วย ซึ่ง ร้านที่มีหลายสาขา เมื่อได้รางวัลก็ใช่ว่าทุกสาขาจะถือว่าได้รางวัลหมด รางวัลมิชลินนั้นให้กับร้านอาหารไม่ใช่ตัวเชฟ รางวัลมิชลินนั้นปรับไปตามวัฒนธรรมอาหารของชาตินั้นๆ และประเภทอาหาร ประเภทของดาว 1 ดาว ร้านอาหารที่ดีมากในกลุ่มร้านอาหารประเภทเดียวกัน 2 ดาว อาหารอร่อยเลิศคุ้มค่าแก่การขับออกนอกเส้นทางเพื่อแวะชิม 3 ดาวหนึ่งในบรรดาร้านอาหารยอดเยี่ยม ควรค่าแก่การเดินทางไปกิน โดยร้านอาหารที่ได้รางวัลดาวมิชลินจะต้องอยู่ในเกณฑ์ดังนี้ 1. คุณภาพของวัตถุดิบที่ใช้ 2. ความโดดเด่นของรสชาติและเทคนิคการทำอาหาร 3. เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเชฟที่สะท้อนออกมาในอาหารและประสบการณ์ในมื้อนั้น 4. ความคุ้มค่าสมราคา 5. ความสม่ำเสมอ นอกจากนี้แล้วยังมีร้านอาหารรางวัล bib gourmand แก่ร้านอาหารที่โดดเด่น ได้คุณภาพ ราคาย่อมเยา อยู่ในราคามาตรฐานท้องถิ่นนั้นๆ ว่าง่ายๆก็คือรางวัลชมเชยนั่นเอง michelin guide ได้เริ่มมอบรางวัลเป็นครั้งแรกให้กับประเทศไทยในปลายปี 2017 นับเป็นประเทศที่ 5 ในทวีปเอเชียที่มีการจัดอันดับ และเป็นลำดับที่ 2 ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รองจากสิงคโปร์ แต่ยังคงดำเนินการให้เฉพาะกับร้านอาหารในพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้น และมีร้านที่ได้ michelin star ทั้งหมด 17 ร้าน บางร้านยังเป็นร้านอาหารริมทาง ทั้งนี้ เนื่องจากมิชลินได้รับการวิจารณ์ว่าให้รางวัลเฉพาะร้านอาหารที่หรูหราและโน้มเอียงไปทางอาหารฝรั่งเศส และยังมีอีก 35 ร้านที่ได้ bib gourmand
ส่วนเพื่อนๆที่ทราบว่ามีร้านไหนอัปเดตใหม่ๆช่วยรบกวนอัปเดตที่ตั้งและชื่อร้านไว้ใต้คลิปด้วยครับ